มาที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะคะต้องบอกก่อนเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ปุ๊บเนี่ยรถนี่โล่งเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องไปดูแบบ
ถูก ดิฉันติดมากดิฉันมาทำงานเนี่ยแหละเราก็เปิดดูกันเป็นหมู่คณะแซ่บสุดๆ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะว่าเล่นละครในนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับคุณรัดเกล้านั่นเองค่ะ ถ้าให้เลือกเกลียดใครตอนนี้เนี่ยนะคะหลายคนคงพุ่งเป้าไปเลยค่ะที่ยายแย้มนั่นเองจากละครนะคะเรื่องสุดแค้นแสนรักค่ะที่กำลังเป็นกระแสนะคะอีแย้มฟีเวอร์นั่นเองรับบทโดยคุณรัดเกล้านะคะซึ่งเขาบอกว่าเช็คได้ตามท้องถนนนะคะที่โอ้โหโล่งผิดปกติเลยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่าเกือบทุกบ้านเนี่ยนั่งตั้งท่ารอเลยค่ะดูความดราม่าความร้ายของยายแย้มค่ะซึ่งเจอคุณรัดเกล้าทั้งทีก็เลยถามนะคะว่าเป็นยังไงบ้างมีบาดแผลอะไรจากเปลือกทุเรียนหรือเปล่าเวลาเดินตลาดค่ะ
ค่ะ มีจุดหมายที่ไหนจงไปที่นั่นอย่าชักช้า อย่าเดินเอ้อระเหย อย่าพญาน้อยชมตลาดเด็ดขาด เอาจริงๆเลยคือพี่ก็ยังเฉยๆนะคะก็พี่ก็ ไปของพี่เรื่อยๆยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าก็จะมีบ้างอย่างเช่นว่า อุตส่าห์ไปตลาดตอนที่วายแล้ว แล้วก็ตลาดเก็บแล้ว แล้วก็เป็นตลาดหน้าบ้านที่เดินมา10กว่าปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อของไปกด ATM แล้วก็แม่ค้าก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็ทักทายกันเป็นปกติ ลงเดินไปปุ๊บ กล้ามาด้วยเหรอ ตลาดเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะคะ กล้ามาด้วยเหรอ มาทำไม มาทำไม นี่ไม่มีที่ให้ยืนหรอก ไม่ต้องมาหรอก คือหนูมากด ATM ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดหยอกแต่เขาใส่อารมณ์จริงอะค่ะ คือเม้นด่านี่คือเยอะมากนะคะ เยอะมาก แล้วแรก ๆ พี่ก็จะเครียด เพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่า ทำไมคนเกลียดเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย คือเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้วอะค่ะ พี่ก็จะเครียด พี่ก็จะปวดท้องอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนสนิทเพื่อนก็จะบอกว่าตั้งสติดีๆก่อน นั่นคือเขาเกลียดแย้มเขาด่าแย้ม
ดูร้ายจากข้างในแบบนี้ใครจะไม่เกลียดคะแต่ว่ายายแย้มขอบอกนะคะว่าถึงจะร้ายก็ร้ายแค่ในบทค่ะตัวจริงของรัดเกล้าสุดแสนจะเรียบร้อยทำร้ายใครไม่เป็นจริงๆค่ะ
ใครอยากถ่ายรูปพี่ต้องเด็กก็เชิญด้านนอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้
แสดงดีไงเข้าถึงบทบาทคนดูก็เลยอินนะคะอย่าคิดมากเลยค่ะ
อืม จริง ใช่ ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะส่วนช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ So Insight ของเรามีเรื่องราวของยุนอาเกิร์ลเจนมาฝากกันค่ะ